สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลที่ Annie Drews ผู้เล่นทีมชาติสหรัฐอเมริกา พูดถึงทีมไทยก่อนที่จะเจอกันในรายการคัดโอลิมปิก Drews ก็ชื่นชมทีมไทยมากๆเลยค่ะ โดยบอกว่า ทีมไทยเป็นทีมที่มีความพิเศษ มีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนใครจริงๆ และเราได้เห็นพวกเขาเซอร์ไพรส์ผู้คนครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยสไตล์การเล่นวอลเลย์บอลที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา พวกเขาเล่นวอลเลย์บอลด้วยความสุขสุดๆ และขุดบอลได้เยอะมากๆ ในการเล่นกับทีมไทย มันเป็นแมตช์ที่คุณจะไม่สามารถถือว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วได้เลย เพราะพวกเขามักจะสร้างเซอร์ไพรส์อยู่เสมอ
Thailand is a really unique team, and we see them every year surprise people time and time again. Really unique style of volleyball. They play with a lot of joy. They put, dig a ton of balls. A match you can never prepare enough for because they just always are surprising.
วันนี้ตอนทุ่มครึ่งก็อย่าลืมมาเชียร์สาวไทยด้วยกันนะคะ แอดชอบสาวๆทีม ยู เอส เอ มาก แต่แมตช์นี้ก็เชียร์ไทยค่ะ ไทยแลนด์สู้ๆ